วันนี้เป็นตัวนี้นะ FG 401 นะครับ ป้ายส้มนะครับ เป็นตัว top ของซีรีส์นะครับ เป็นไม้หน้าแท้แล้วนะ top ของซีรีส์ป้ายส้มนะครับ ปียุคก็ปี 7 กว่านั่นแหละครับ ประมาณ 75 76 อะไรประมาณนั้นนะ โอเค แล้วก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอก็ รายละเอียด รูปภาพราคาอะไรเงี้ย ผมจะแปะไว้ใต้ล่าง description นะครับ มันจะลิงก์เข้าไปที่เพจนะครับ ชื่อเพจว่ากีตาร์ห้าง56นะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ มีทั้ง สภาพใหม่สภาพเก่า ลองไปดูกันเอาเองแหละมีหลายแบบนะ หลายแบบหลายราคาครับ เพราะว่า อนาคตเนี่ยมันจะมีตัวล่างๆที่ผมไม่เคยเล่นนะครับ จะเอามาลองเล่นดูนะครับ แล้วก็น่าจะเล่นเสร็จถ่ายคลิปก็คงจะปล่อยไปในราคาที่ไม่สูงอะไรประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นสภาพเล่นนะครับ สภาพเล่นผมก็ ตัวผมมาชอบอยู่แล้วนะครับ พวกป้ายส้มนะมันจะโครงสร้างมันแข็งแรงนะผมยังไม่เคยเจอตัวที่คอมันมีปัญหาอะไรเงี้ยยังไม่เคยเจอเลยนะ โอเค ตัวนี้ก็โดยทั่วไปนะครับ หัวมันก็ยามาฮ่านะครับ แล้วก็มี truss rod จากด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ยังเหลือเต็มนะครับ เหลือเต็มสวยงาม ส่วนลูกบิดก็จะเป็นยามาฮ่านะครับยามาฮ่า Japan นะครับ ด้านหลังจะเป็นไม้หลัง 3 ชิ้นนะครับ ซึ่งก็ตรงขอบเนี่ยมันสวยนะผมว่ามันดูวินเทจดี เขาจะเรียกลายอะไรก็แล้วแต่ละแต่ผมว่ามันสวยดี แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะ แตกต่างนิดนึงที่ว่าไม้หลังมันจะไม่ใช่สีเดียวกันนะ ส่วนมากยามาฮ่าไม้หลัง 3 ชิ้นเนี่ยจะเจอน้อยนะครับที่สีมันต่างกันแบบนี้นะ โอเค ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ inlay จะเป็น ข้าวหลามตัดนะครับ แบบใหญ่ๆเงี้ย โดยทั่วไปสภาพตัวนี้นะก็เป็นสภาพเล่นอ่ะกีตาร์เล่นนะครับ จะมีรอยแบบว่า รอยด้านหน้าแบบว่าเป็นบุ๋ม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 อะไรเงี้ย ก็จะมีให้เห็นเยอะนะครับ ไม่ต้องขนแมวแล้วขนหมาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็ด้านหลังก็จะมีอยู่นิดๆหน่อยๆทั่วไปนะครับ แต่ว่าไม่มีรอยลึกๆเข้าไปเป็นแผลลึกๆ หรือว่า เป็นรอยการซ่อมแซม หรือว่าการแตกหักอะไรเงี้ยไม่มีนะ โอเคนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แต่ว่าอยากได้ไปเล่นแบบ ไม่ต้องแบบว่าทนุถนอมมากอะไรเงี้ยไปแคมป์ไป แคมปิ้งท้องไร่ท้องนากองฟางอะไรงี้ได้หมดนะผมว่าหรือว่าจะเอาขึ้นเวทีก็ยังได้นะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะ ที่ดังๆให้ดูนะ ดีดเบาดีดแรงมันก็เพิ่มเหมือนกันแหละแต่ผมไม่ค่อยชอบดีดแรงๆนะเอาจริง โอเคนะครับ ทัชชิ่งประมาณ 2.5 เล่น สบายมือนะครับ เล่นสบายมือ แต่สายนี่เป็นสายเก่ามากกับตัวผมไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะว่าไม่อยากจะ มันคือเสียงมันอ่ะการันตีได้ว่าเสียงมันดีจริงๆนะครับ แล้วก็มันมีความกังวานแล้ว เนี่ยมันมีความกังวานที่ให้เห็นแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สภาพเนื้อตัว ใครสนใจก็ตามลิงก์เลยลูกพี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ คือจริงๆอ่ะมันมีผมอ่ะ ไอตัวที่อยากเล่นบางตัวก็ รู้สึกว่าเราชอบเราอยากได้แล้วก็ ไม่ได้ค่อยสนใจมากครับ ดูเหมือนกับผมดูอะว่า พวกจุดอื่นๆที่มันไม่มีอะไรแบบว่ารุนแรงหรือว่าเสียหายหรือว่าเคยซ่อมอะไรเงี้ย แต่บางทีสภาพมันอาจจะไม่ได้สวยแบบ สวยใหม่อะไรขนาดนั้น ผมก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ประมาณนั้นนะครับ เอามาเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรมันนะ ผมก็เล่นอย่างนี้เลยนะครับ เขาทำมาให้เรียบร้อยมา มันก็มาถึงเราก็ลุยอย่างเดียว ตัวนี้ก็เอาไปก็ลุยได้เลยนะครับ <laughs> จริงๆความหวังของผมในการเล่นกีตาร์นะ ผมมาเกินฝันของผมแล้วนะ เพราะว่า ผมมาเล่นแบบ เอาไว้จีบสาวไว้งี้นะ สมัยเด็กๆแบบเหมือนกับว่าเล่นกีตาร์แล้วมันจะหล่อขึ้นอีก 20% อะไรเงี้ย ก็พยายามเล่นนะครับ ไม่มีกีตาร์ของตัวเองก็ยืมเขาเล่นนะ แต่ว่าทีนี้ หลังจากนั้นก็แค่จับคอร์ด F แล้วไม่บอดอะไรเงี้ย มันก็เป็นความฝันสูงสุดของผมแล้วนะ ตอนนี้มาไกลเกินฝันละ <laughs> โอเคประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ไปฝากไปกดติดตามเพจนะเพราะว่ามัน อาจจะไม่ได้ลงบ่อยลงอะไรนะบางทีอ่ะทำเล็กๆน้อยๆผมต้องยอมรับนะช่างทำกีตาร์เนี่ยมันต้องใจเย็นนะบางทีเรื่องละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันต้องอาศัยประสบการณ์นะครับที่เขาทำได้ไวๆนะ อย่างเรานี่แบบโอ้โหมันใช้เวลานานอ่ะบางอันอ่ะ ตอนช่วงสงกรานต์ผมก็ไม่ได้สนใจและไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับก็ ทักมาก็ยังไม่ได้ตอบเลย โอเคประมาณนี้นะครับใคร ชอบตัวนี้ก็หน้าตามันประมาณนี้นะ401นะครับป้ายส้มไม้หลัง3ชิ้นแบบนี้นะครับ รายละเอียดตัวก็ประมาณนี้เผื่อจะไปดูรายละเอียดเพื่อไปดูตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่พูดถึงยามาฮ่ามันเชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้สำหรับผมนะ โอเคส่วนอื่นๆก็ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ก็จริงๆมันก็ไปตามสภาพนะครับแต่ใครมันมีคนที่เข้าใจผิดด้วยนะอย่าง401มันมีรุ่นใหม่ ที่มันเป็น รหัสเดียวกันใช่ไหม FG 401อ่ะหรือว่ามันไม่ใช่ FG ไม่รู้แต่ว่ามันคนละรุ่นกันนะพี่ มันคนละปีกันนะครับอันนี้มันปี7กว่านะครับ มันไม่ใช่ยุค 2000 มาแล้วที่แบบผลิตจีนผลิตอินโดอะไรเงี้ยมันคนละรุ่นกัน ทีนี้มันก็พวกรหัสอะไรเงี้ยก็ต้องดูปีมันด้วยนะครับลักษณะท่าทางมันนะครับ โอเค คือยังมีหลายคนจริงๆนะครับที่ยังไม่ได้ดูรุ่นดูปีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีโค้ดที่มันต่อเนื่องกันมาที่เขาบอกว่าเจน1เจน2ปีลึกปีไกลปีโน่นปีนี่อย่าง หลายๆรุ่นนะครับที่เขาผลิตมาหลายๆปีอย่างเงี้ยมันก็มีรายละเอียดที่เขาดูอยู่แต่ผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็ดูเป็นตัวๆไปนะครับเอามาดูอ๋อทำไมไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้เป็นความสงสัย ก็เลยหาข้อมูลบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย เพื่อตอบคำถามนะบางคนก็ถาม เราก็ยินดีนะครับแลกเปลี่ยนกันตามปกติโอเคเสียงก็ประมาณนี้เอาฟังใกล้ๆนิดนึง